สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะยามมืดมืดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ อยากจะเรียนเชิญนะคะ มาทานอาหารมื้อเย็นกับยายก็เรียนเชิญได้นะคะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ ก็ กิ้งโก่งทอดนะคะ แล้วก็ผักบุ้งไฟแดงนะคะ อาหารแบบอีสานนะคะ มีสองอย่างแค่นี้นะคะ แล้วก็ปลาทอดด้วยนะคะปลานิลทอดตัวเล็กๆนะคะ ก็มีผักบุ้งไฟแดงแล้วก็จิ้งโก่งนะคะกิ้งโก่ง ที่อยู่ในรูนะคะ ยายก็ไปขุดมานะคะ ที่เขาอยู่ในรูนะคะ เสียงร้อง กลางคืนนะกรีดกรีดกรีดนะกรีดเสียงร้องนะคะ ก็เหมือนกับจิ้งหรีดนะคะ แต่เขาภาษาไทยเขาเรียกจิ้งโก่งนะคะ แล้วก็ ภาษา ลาว กี้โป่งกี้โป่งค่ะ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาทานข้าวกับยายได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ อยากจะแวะเชิญ มาทานข้าวกับยายก็แวะมาได้นะคะ ยินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ อาหารปลอดสารพิษนะคะ อาหารปลอดสารพิษนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ต่อๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด สับตะไคร้กดติดตามต่อๆนะคะ ชาวช้างนะคะก็ไม่มีอะไรที่จะทานมากนะคะ ก็ได้แค่สองอย่างนี้ก็เป็นบุญวาสนาของ พวกเรามากๆเลยนะคะ ช่วงวิกฤตโควิดนะคะ ก็ไม่ต้องทานเยอะมากนะคะ ประหยัดใช้จ่ายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ประหยัดการใช้จ่ายนะคะ ช่วงโควิดที่โควิดมาอาหารที่พวกเราจะหาได้นะคะ ก็จะหา มารับประทานกันนะคะ ก็จะประหยัดใช้จ่ายไปนิดหน่อยหนึ่งนะคะ
สนับสนุนโดยค่าแรงแพงกว่าค่าเส ทำบ้านทั้งทีเลือกสี TOA
มาทานด้วยกันได้เลยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ มาทานข้าวมื้อเย็นวันนี้ด้วยกันกับยายนะคะ เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะคะ เราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ <laughs> เนี่ยนะคะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะไปยกหม้อข้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นยานะคะ ยาสมุนไพรนะคะต้มรับประทานนะคะ เป็นยาสมุนไพรนะคะ เตรียมตักข้าวแล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ยายก็จะเตรียมกินข้าวตักข้าวพร้อมจะเตรียมทานแล้วนะคะ ขอคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ อยากจะรับประทานกับข้าวกับยายก็เรียนเชิญแวะมาได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับเสมอนะคะ เข้ามาเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ต่อๆนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ ค่ำวันนี้นะคะก็พบกับ กันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพบกันใหม่นะคะ โอกาสหน้านะคะ ขอขอบพระคุณมากมากค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ ต่อๆนะคะ สวัสดีค่ะ